สวัสดีเพื่อนทุกท่านครับผม โอ้โห เกมนี้คือเกมโปรดของพี่เข้มเลยนะครับ พี่เข้มนี่ยอมลงทุนนะ ซื้อด้วย เขาเรียกว่าอะไร ซื้อ ซื้อตอนที่มันยังไม่ลดราคา เพราะว่ารอมันหลายเดือนแล้ว <coughs> มันไม่ลดราคาสักที พี่เข้มซื้อแม่งเงินเต็มเลย <laughs> มันเป็นเกม Puzzle Bobble นะครับ ภาคสองกับภาคสามเอามาขายมัดรวม ทีนี้ ชื่อเวอร์ชันภาษาอังกฤษอ่ะ มันใช้ชื่อว่า Bust A Move นะครับ แต่จริงๆมันคือเกมเดียวกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองภาคสองกันก่อนละกันเนาะ ภาคสองนะ อ่ะ Bust A Move ภาคสองนะครับ เดี๋ยวขอดูฉากเริ่มต้น โอ้มันมีโหลดด้วย เกมยุคเก่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอ้า ไตเติ้ลเขาให้ดูแป๊บเดียว เอ้า เอานี่ไง นี่ไง โอเค อ้าวมันมีให้เลือก Bust A Move สอง เอ็กซ์ กับ Bust A Move สอง มันต่างกันยังไงล่ะเนี่ย Bust A Move สอง เฉยๆแล้วกันเนาะ อ้าวมันมี Player versus Computer มี Puzzle Game นะครับ เอาเป็น versus Computer แล้วกันเนาะ เอาแบบ Hard ไปเลย ดูซิว่าพี่เข้มจะเล่นได้กี่ด่าน ดูซิว่าพี่เข้มเล่นเล่นได้กี่ด่าน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอด่านแรก ด่านแรกนี่เจอใครเนี่ย มันจะมีบอก บอกชื่ออีกฝ่ายไหม อ๋อ พี่เข้มจำได้ มันจะมีบอกชื่ออีกฝ่าย ถ้าเกิดว่าเรา เราเล่นภาคแรกนะ อืม อืม ต้องแบบนี้ เอ้า เอ้า พี่เข้มมันยิงพลาดว่ะ เย้ เฮ้ย ตัวแรกพี่เข้มชนะเพื่อนๆ เจอเจ้าเหมียว เอาคอหักคอหลุดอ่ะ สีอะไร สีส้ม สีแดง สีฟ้า สีฟ้า เฮ้ยแมวแมวอย่าโหดมาก เอ้า เอาเอาอย่าโหดมากแมว เดี๋ยวพี่เข้มแพ้เนี่ย ว้า โอเคตามสัญญา คือเราไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะ แพ้ก็คือแพ้นะ เราก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ เกมนี้มันจะมีโหมดอยู่ประมาณ สาม โหมดนะ อันนี้คือนับแค่ของภาคสองก่อนนะ คือ Puzzle Game นะครับ versus Mode นะครับ แล้วก็ เอ่อ เหมือนมี Edit Mode ให้เล่นนะครับ ก็แล้วแต่ใครอยากเล่นโหมดไหนนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อมาเล่นได้นะ ตัวเกมประมาณ สาม บาท เอ้ย สามร้อย บาท <laughs> สาม บาทนี่ไม่ <laughs> สาม บาทนี่พี่คงซื้อนานแล้วนะ สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย กว่าบาท สามร้อย นิดๆนะ ซื้อใน eShop นะครับ และแน่นอนว่ามันไม่มีแผ่นขาย คุณต้องซื้อบน eShop เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณเครียดเรื่องการมุดนะครับ คุณไม่ต้องซื้อเกมนี้ เพราะว่าเกมนี้ อืม คือ store ของ Nintendo Switch อ่ะ มันไม่มี store ไทยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีด้วยนะเพื่อน แพ้เลย